โต๋เผยคลิปไบร์ทปาดน้ำตาก่อนถูกจับพิรุธทายาทคนแรกมาแล้ว โต๋เผยคลิปเป็นอีกหนึ่งดาราคู่รักคนบันเทิงที่แฟนๆให้ความสนใจมาโดยตลอดสำหรับไบร์ทพิชญทัฬห์ผู้ประกาศข่าวสาวคนดัง และโต๋ศักดิ์สิทธิ์นักร้องชื่อดัง กับความน่ารักของทั้งสองคนที่มักจะมีให้เห็นอยู่บ่อยๆ วันหยุดกับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ ทั้งคู่ได้มีโอกาสใช้เวลาร่วมกัน โดยพากันไปท่องเที่ยวที่ไต้หวัน และได้โพสต์รูปลงไอจีให้แฟนๆได้ชมโมเมนต์น่ารักๆต่อเนื่องจนกระทั่งล่าสุดโตผู้เป็นสามีได้เผยคลิปวิดีโอหนึ่งไบรท์เช็ดน้ำตาร้องไห้ทำเอาหลายคนตกอกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นคลิปดังกล่าว เมื่อเข้าไปอ่านแคปชั่นที่โตเขียนกำกับเอาไว้ ถึงเวลากลับมีคนร้องไห้ยังกะเด็กเลย งานนี้ทำเอาแฟนคลับเอ็นดูถึงความเสียใจในครั้งนี้ โดยในคลิปมีบทสนทนาหนึ่งเกิดขึ้น เมื่อโตถามว่าร้องไห้ทำไม ไบรท์ตอบว่าอยากไปเที่ยวอีกเหตุการณ์ในคลิปดังกล่าวมีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก และหลายคนตั้งคำถามว่ากำลังจะมีน้องหรือเปล่า ยกตัวอย่างข้อความว่า เข้าใจเลยค่ะ เพราะเราทำงานเยอะมาก เครียดมาก พอได้หยุดไปฮอลิเดย์ทีไรก็ไม่อยากกลับมาทำงานทุกที ร้องไห้คาสนามบินทุกรอบเลย เขาคงเหนื่อยแบบนานๆพักที มีน้องหรือเปล่านะคะ ปกติคนมีน้องจะอ่อนไหวง่าย น้องมาแน่ๆเลย น้อยใจง่าย อารมณ์อ่อนไหวง่ายขึ้น เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ตัวน้อยมาไวๆ งือ ต้องต่ออีกทริปแล้วค่ะ หรือโอโอ ไว้ไปเที่ยวใหม่นะน้องไบรท์ และยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย